สวัสดีครับก็พบกับผมป๋าดาก Official นะครับ เพิ่งจะออกจาก ไร่ ของหลานสาวนะครับเป็นไร่หลานสาว เขาปลูกแตงโมกันนะครับ มาชิมแตงโมเขา นะฮะมากินแตงโมเขา แตงโมหน้าแล้งก็อย่างนี้แหละครับก็ลูกไม่ค่อยโตหรอกแต่ว่าก็ยังหวานอยู่ก็หวานอยู่ ก็ยังโอเค นะครับก็พอใช้ได้ กิโลละหกบาทออกจากสวน ก็ถือว่า พอได้ มีรายได้ นะครับพอมีรายได้เข้าบ้านพอได้ใช้ได้จับได้จ่าย ก็อย่างนี้แหละครับอาชีพเกษตรกรมันไม่รวยแต่ว่า มันก็พอได้อยู่ได้กินพอได้ ใช้ นะครับ เขาก็กำลังเก็บแตงกันขึ้นรถเพื่อที่จะไปจำหน่าย เห็นบอกว่าก็พอมีคนสั่งอยู่นะครับ มีคนสั่งอยู่กิโลละหกบาทมันก็ยัง โอเคอยู่ แถวนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็นไร่อ้อยกับมันสำปะหลังแหละครับ ซ้ายมือขวามือ ตรงนี้ก็จะเป็นลานรับ รับอ้อยนะครับ ซ้ายมือนี่ บริษัทน้ำตาลทรายมิตรผลนะครับเป็นจุดรับ น่าจะเป็นหัวหน้าไร่หัวหน้าไร่ หน้าหัวหน้าไร่อ้อยอะไรประมาณนี้แหละครับก็จะรับน้ำตาล รับอ้อย นะครับ เมื่อก่อนนี่ก็ปลูกมันสำปะหลังกันเยอะ พื้นดินแถวๆนี้ก็เลย ค่อนข้างที่จะ เสื่อม นะครับเสื่อมเสื่อมโทรม ดิน พื้นดินดินไม่มีแร่ธาตุไม่มีสารอาหาร เพราะว่าปลูกมันสำปะหลังกันมาเป็นร่วมระยะเวลาตั้ง ไม่รอดเข้าไปห้าสิบปีแล้วหรือ จำความได้แถวๆเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นป่า นะครับแถวนี้จะเป็นป่า ซึ่งก็ ป่าที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ พอมันสำปะหลังมาอ้อยมา หายหมดเลยครับ แต่ก็ยังพอมีเหลือต้นไม้ให้เห็นมั่ง ก็ยังโอเคอยู่ ไม่ถึงกับว่า เลี่ยนเออโล่งเตียนซะจนทีเดียวโล่งเตียนซะจนทีเดียว ถนนหนทางนี้ก็น่าจะทำใหม่มั้ง นะครับ แต่ว่าขาดการบูรณะ ขาดการตัดแต่งต้นไม้ต้นหญ้าริมทาง อันนี้ก็เป็นภาวะของผู้นำนะครับสภาวะของผู้นำที่ ต้องมีความ เป็นผู้นำพาลูกบ้าน ออกมาทำความสะอาด อันนี้ก็น่าจะดี แต่ตรงนี้ก็ขอติเตียนไปหน่อยหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวกำลังจะเดินทางกลับไป ที่บ้านที่ขอนแก่นเอ้ยที่ บ้าน บ้านแม่บ้านที่ หนองเรือนะครับ ที่หนองโอ้ โอ้โอ้โอ้ย แล้วตรงนี้เป็นอะไรถึงไม่ทำเนาะ อืม งบประมาณหมด นะครับงบประมาณหมด แทนเออ งบประมาณหมด ก็เลยได้แค่นี้เคยได้เท่าที่เห็น นะครับ พาขับรถ ลัดเลาะดู วิถี ชนบทนะครับวิถีบ้านนอกของเราว่า แต่ละที่แต่ละแห่งอยู่กันอย่างไร นะครับ ก็จะเห็นช่วงฤดู ปีใหม่ก็เห็นรถ ลูกหลาน กลับมาจากต่าง กลับมาจากกรุงเทพมหานครก็มาจอดอยู่ที่บ้าน ก็หลายหลายบ้านหลายหลังก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ หลายบ้านหลายหลังก็จะเป็นอย่างนั้น ปีหนึ่งก็จะมีสักครั้งสองครั้งที่จะได้กลับมาบ้าน นะครับพอได้ เจอหน้าเจอตา ญาติผู้ใหญ่ เพื่อนฝูงนะครับ พอได้คลายความเครียดในการ จากการทำงานของแต่ละคนนะครับ ได้คลายความเครียดได้ปะปะสังสรรค์พบปะสังสรรค์สนุกสนานเฮฮา กันไปตามอัตภาพนะครับ หลังจากนั้นก็มุ่งหน้า เข้า งาน สู้งานสู้ชะตากรรมกันต่อไปนะครับ มองดูข้างๆทางเนี่ยก็ ก็พอได้ทำไร่ทำนากันอยู่หรอกครับ ก็ คงพอจะ ลืมตาอ้าปากในที่นี้หมายความว่า คือถ้ามันมีข้าวกิน มันมีข้าวกินเนี่ยมันก็ไม่ต้องจำเป็นต้องซื้อข้าว หาเงินหาได้มันก็พอจะได้อดได้ออมนะครับ ไหนจะซื้อข้าวไหนจะซื้อกับข้าว บางครั้งบางครามันก็ เหนื่อยแรงกว่าการอยู่นะครับ ถ้ามันมีข้าวในลุงในยุ้งในเล้า หากับข้าวกับปลาหาจับกบจับเขียดนู่นนี่นั่น รับประทานมันก็ยังโอเค มันก็ยังพอที่จะ สืบประทังชีวิตไปได้อยู่นะครับ ถนนหนทางช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคครับดี ดี เริ่มมีการพัฒนาเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะ ตามต่างจังหวัดตามบ้าน หมู่บ้านเชื่อมต่อหมู่บ้าน นะครับ ถือว่าดีมากๆเลย แต่ กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ก็ต้องใช้เวลานะครับทุกสิ่งทุกอย่าง เวลาเป็นตัวกำหนด แถวนี้มีตาน้ำ มีท่อ มีท่อประปาเหรอ อืม แถวนี้น่าจะเป็นอำเภอ โนนศิลานะครับ เป็นอำเภอใหม่อำเภอหนึ่งของจังหวัดขอนแก่น อำเภอโนนศิลา เป็นอำเภอเล็กก็การพัฒนาก็ไปได้เร็วนะครับเพราะว่างบประมาณตกมามันก็สามารถที่จะกระจาย สู่ประชาชนได้ มากขึ้นนะครับถ้า พื้นที่รับผิดชอบของแต่ละอำเภอไม่กว้างไม่กว้างมากนัก การกระจายงบประมาณลงไปใน ตำบลหมู่บ้านก็ได้มากขึ้น นะครับ แรกๆก็ว่าจะขึ้นออกทางถนนสายเมนสายหลัก ออกไม่ไหวแล้วครับช่วงนี้รถกำลังขึ้นเยอะเลย ก็เลยจะ ลัดเลาะ ไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ก็จะเป็นถนนที่มาจาก อำเภอ โนนศิลา นะครับ มาจากทางอำเภอโนนศิลา จะไปเชื่อมต่อกับถนนเส้นที่มาจากอำเภอแวงใหญ่ไปชนบทนะครับ จากอำเภอแวงใหญ่ไปชนบท ซึ่งตัวแอดเอ็นอยากจะคุย <laughs> มีเรื่องมีเรื่องจะมาคุยให้ฟังอยู่เดี๋ยวไป ไปให้ถึงสถานที่ตรงนั้นก่อน แถวๆนี้มีการทำถนนใหม่ขยายขอบถนน ขยายถนนให้กว้างขึ้น แต่ทางแอดมินก็ขอติเตียนติติงไปหน่อยนึงว่าการทำเครื่องหมาย บ่งบอกว่ามีการซ่อมทางการทำถนนเนี่ย แค่เอากิ่งไม้มาวางเนี่ยก็คงจะไม่ ไม่ปลอดภัยหรอกนะครับ จริงๆก็ต้องมี อะไรที่มันเป็นสัญลักษณ์ที่มัน มาตรฐานและมันดีกว่านี้ อันนี้เอากิ่งไม้มาปิดไว้ มันก็ ไม่น่าจะใช่นะครับ เอากิ่งไม้ต้นไม้เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยขวางหน้าถนนขวางถนนอยู่เนี่ยเห็นไหมครับขวางถนนอยู่เนี่ย มันก็ไม่ใช่ มันเป็นการ ไม่รับผิดชอบของ คนทำงาน ของผู้รับเหมางาน นะครับคุณต้องรับผิดชอบ ความปลอดภัย ต่อชีวิตและทรัพย์สินของ ผู้ใช้ถนน ให้มากกว่านี้หน่อยหนึ่ง กลางค่ำกลางคืนทำไงล่ะครับเขาไม่รู้ว่าคุณทำอะไรไว้คุณก็ต้องมีสัญลักษณ์ที่ มันน่าจะมองเห็นได้ไกลมองเห็นได้ชัดกว่านี้ใช่ไหม นี่ อันนี้ก็ถือว่า บอกกันบอกกล่าวกันนะครับ ขอติเตียนขอติติงไปถึงผู้รับเหมาก็แล้วกัน นะครับเราไม่ว่าใครหรอกว่าใครเป็นผู้รับเหมาแต่ว่าอยากให้มองเห็น ความสำคัญมากกว่านี้สักนิดหนึ่ง นะครับมองเห็นความสำคัญมากกว่านี้สักนิดหนึ่ง น่าจะถึงปากทาง เอ่อ เส้นที่มาจากแวงใหญ่ไปชนบทคิดว่า มันน่าจะทำให้ดีสักกว่านี้สักนี้เอ่อกว่านี้สักนิดนึงนะครับ ผู้รับเหมาครับ แยกข้างหน้านี้ก็จะเป็นถ้าซ้ายมือก็จะไปแวงใหญ่ขวามือก็จะไปชนบท นะครับ ขวามือก็จะไปอำเภอชนบท นะครับ อำเภอ ชนบท นี่ครับคือ ที่อยากจะคุย ถนนเส้นนี้ตอนที่สมัยแอดเป็นยังหนุ่มยังเป็นหนุ่มนะครับ ประมาณสักสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดปี ประมาณนี้มั้งนะครับ ไฟฟ้าจากอำเภอ ไฟฟ้าแรงสูงเส้นเมนของเส้นถนนเส้นนี้เนี่ยครับจากอำเภอ จากอำเภอเมืองพลเข้าสู่อำเภออำเภอชนบทเนี่ย ตัวแอดมินเองเคย ร่วมกระบวนการ สร้างนะครับเดินสายไฟ นะครับเดินสายไฟจาก อำเภอเมืองพลถึงอำเภอชนบทตั้งแต่เริ่มโครงการ เริ่มโครงการคือตั้งแต่ขุดหลุม ลงฝังยกเสาเดินสาย พาดสาย จนถึงกระบวนการปล่อยไฟ เข้าสู่ระบบนะครับ ของถนนไฟฟ้าสายเส้น เมืองพลชนบท อันนี้คือ สิ่งที่เคยทำไว้เมื่อก่อน นะครับ เรากลับมาทุกวันนี้เราก็ยังเห็น สิ่งที่เราเคยทำไว้ เมื่อหลายปีก่อน นะครับ ก็ยังเป็นความทรงจำดีๆอยู่สำหรับ เสาบางต้นเสาทุกต้น ตัวแอดมินขึ้นเกือบทุกต้น นะครับเกือบทุกต้น เดินสายพาดสาย ขึ้นวางคาน ขึ้นวางถ้วย ขึ้นติดตั้งถ้วย วางสายพาดสาย ดึงสายยึดสายทุกสิ่งทุกอย่าง ตัวแอดทำ มากับมือนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังเห็นผลงานที่ตัวเองทำไว้อยู่ก็ยังสร้างความภูมิใจให้กับตัวเองนะครับ ก็ถือว่า เป็นความ ภูมิใจเล็กๆนะครับสำหรับผู้ชายคนหนึ่ง ที่ได้ร่วมงาน ในโปรเจกต์ขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับคน หลายล้านคนได้ใช้ประโยชน์ จาก สิ่งที่เรา ลงมือทำ ในครั้งกระโน้นนะครับ แถบๆนี้ตรงแถบๆนี้ดินก็จะ เป็นดิน ดินจะขุดยากมากครับพูดง่ายๆเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นดินจะเป็นดินเป็นหินเป็นหินดานเป็นหินเป็นหินทราย เป็นดินดานที่แข็งๆต้องต้อง ภาษาเขาเขาเรียกว่า ต้องเอาน้ำหยอดหลุมไว้ไม่งั้นขุดไม่ลง ตื่นเช้าค่อยมาขุดใหม่ ขุดได้เท่าไหร่เท่านั้นคนหลุมหนึ่งอาจจะใช้เวลา เป็นอาทิตย์กว่าจะได้นะครับหลุม หลุมลงเสา นะครับเพราะว่า ดินดินแข็งมากยิ่งหน้าแล้งอย่างนี้ลิงโอ้ ไม่อยากจะพูดเลยพ่อเอ๋ย